ใบละ 1,000 ปลอม ผมมั่นใจว่าหลายๆท่านที่กดเงินไปน่าจะเจอเงินปลอมไปกดตู้ ATM นะครับมันผ่านระบบได้ไง ผมรับผิดชอบในคำพูดของผมผมไม่ได้บอกว่าธนาคารทำเงินปลอมนะฮะแต่ผมประสบมามันมาถึงบ้านเราแล้วใบละ 1,000 ปลอม น่าจะไปหลายท่านหลายคน ท่านใดที่กดและช่วยกดไลค์กดแชร์บอกพี่น้องเรานะครับว่า ใบละพันปลอมที่แบงก์กรุงเทพ สาขาปักธงชัยนะฮะสาขาปักธงชัย แบงก์นี้ปลอมนะครับ ผมส่องดูก็จะมีลาย ของพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ จะจับกระดาษ ก็จะคล้ายกันมากคือกระดาษจะหยาบๆนะครับ กระดาษนี้จะหยาบเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าปลอมยังไงนะฮะผมไปที่แบงก์มาแล้วไปกดตู้ ATM <laughs> สิ่งที่ผมสงสัยคืออะไรครับ เฮ้ย มันผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงเทพสาขาปักธงชัย ถ้าท่านใดที่เคยไปกดเงินนะครับไปกดเงินท่านจะเดินไปที่ตู้ ATM ของสาขาปักธงชัยเดินเข้าไปจะมี2ตู้นะฮะเดินไปตู้ซ้ายมือนะครับ ลูกชายนะฮะลูกชาย ผมให้ลูกชายผมไปกดเงินมาให้ผม 4,000 บาท นะฮะ 4,000 บาท วันที่9นะครับเวลา 8:54 นาที ผมไปดูที่แบงค์แล้วนะครับมีรูปของรูปภาพของลูกชายผมจริง นะฮะไปกดจริงนะครับ และต้องขอบคุณ กาแฟ ร้านกาแฟอเมซอน นะครับเขาบอกว่าลุงขอคืนเงินได้ไหมลุง เงินลุงปลอมนะครับเงินลุงปลอม ทีนี้ไปที่แบงก์กรุงเทพผมเพิ่งไปมาสักครู่นะฮะไปแจ้งแบงก์แล้วก็ไปที่โรงพักมาแล้วนะครับ แต่ผมอยากให้พี่น้องเราเตือนภัยกดไลค์กดแชร์ผมต่อไปบอกพี่น้องเราว่าณวันนี้ วันที่14แล้วฮะ วันที่14แล้ว ผมกดเงินวันที่9ลูกชายผมไม่กดเงินให้ผมวันที่9แล้วไม่ได้ไปกดเงินที่ไหนเลยนะครับเราไม่ได้ไปกดเงินที่ไหนเลย 4,000 บาทได้ใบละพันนี่มา ไปซื้อเมซอนไม่ได้ครับ แต่เมื่อกี้ผมลองไปเช็คที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตรงหน้าชุนวัน ผมลองไปซื้อของดู เด็กก็ทอนให้ ผมให้ลูกน้องผมเข้าไป ลองไปซื้อของ เด็กก็ทอนเงินมาให้ผมก็เดินเข้าไปชี้แจงบอกน้องเขาปลอม แบงค์ปลอมปลอมยังไงครับ เอาปากกาที่ตรวจ เอาปากกาที่ตรวจมาตรวจนะครับ ขีดนะขีดขีดขีดไปที่แบงค์นี่แหละฮะขีดซ้ายขีดขวาขีดทั้งหมดเด็กก็ยังยืนยันว่าของจริง แต่ผมจะบอกท่านให้สังเกตงี้นะครับ หนึ่ง ท่านดูแถบตรงนี้นะฮะ จะมีแถบเล็กๆแถบสีเขียวๆเนี่ยฮะ แถบสีเขียวๆทองๆนะฮะท่านเอามือสัมผัสดูแบบนี้นะครับ แกะได้ครับแกะแถบได้ฮะแกะแถบนี้ได้นะครับ ท่านต้องดูนะฮะต้องกดไลค์กดแชร์บอกพี่น้องเรา เพราะลูกชายผมไปกดให้ผมวันที่9เวลา 8:54 นาทีผมไปขอดูที่แบงก์กรุงเทพแล้วนะครับแบงก์กรุงเทพสาขาปักธงชัย ไปขอดูแล้วไปดูกล้องวงจรปิดว่าเป็นลูกชายผมจริงๆตามที่ผมแจ้งแบงก์ไปนั่นคือ 8:54 นาทีวันที่9ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผมเพิ่งมารู้ตัว ว่าไปซื้ออเมซอนแล้วไม่ได้แล้วผมเติมน้ำมันไปแล้ว 2,000 เติมไป 1,800 เขาก็ เด็กก็ทอนให้ผม200วันนั้น เมื่อวานไม่ทราบนะครับเมื่อวานไม่ทราบแต่วันนี้ไปกินที่อเมซอน เด็กบอกว่าลุง ขอคืนเงินได้ไหมคะเอ้าอะไรแล้วลูก เงินลุงปลอม ถ้าไม่งั้นผมไม่ทราบเลย นะฮะเด็กบอกว่านี่ลุง แกะแถบนี้จะสัมผัสมือออกมาได้ซึ่งแถบนี้ใบละพันจริงจะแกะไม่ได้นะครับแถบ สามแถบนี้ฮะแถบสีเหมือนปีกแมงทับนี่ฮะสามแถบหนึ่งสองสามแถบนี้เหมือนปีกแมลงทับเลยแกะนะฮะผมแกะออกมาได้เลยนะครับ แกะได้ซึ่งของจริงจะแกะไม่ได้และลองไปเทียบดูกับ ใบละพันซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร.10เรา นะครับต้องเหมือนกันด้วยฮะไปเทียบดู จะเล็กกว่ากันประมาณ2 มิล 2 มิลนะฮะ ซึ่งถ้าไม่เทียบจะไม่ทราบเลยถ้าท่านยื่นอย่างนี้ซื้อไปหรือท่านกดไป นะครับท่านอาจจะมีความผิด ต้องแจ้งความนะครับต้องแจ้งความเพราะฉะนั้นบอกพี่น้องเรา ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ของหนุ่ยวรพลช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ต่อๆไปนะครับ วันที่9กุมภากันยาครับกันยาที่ผ่านมานี่เอง 2-3 วันนี้ เวลา 8:54 นาที และผมมั่นใจว่าหลายๆท่านที่กดเงินไปน่าจะเจอเงินปลอม ให้มาแจ้งความที่โรงพักปักธงชัยนะครับ ผมไปถามแบงค์ โดยที่ผมยังไม่บอกแบงค์บอกว่าไม่ได้ปลอม เช็คกับ เลเซอร์แบงค์ ก็ไม่ขึ้น เอาปากกามาขีด ก็ไม่ขึ้น นั่นคือปากกาเก่าไปแล้ว ผมคิดว่าขบวนการนี้คงไม่มีใบเดียว ผมกดมา4ใบแต่ผมใช้ไปหมดแล้วครับผมใช้ไปหมดเหลืออยู่ใบนี้ที่ไปซื้ออเมซอนวันนี้ เด็กคืนมาให้ผมจึงรู้จึงไปที่แบงค์ และชี้แจงกับแบงค์3คนเจ้าหน้าที่แบงค์กรุงเทพวันนี้สาขาปักธงชัย นะครับผมก็งง ไอ้งงไม่กว่านั้นสิ่งที่ผมงงนะฮะงงตรงไหนครับ เฮ้ย ไปกดตู้ ATM นะครับ มันผ่านระบบได้ไง ผมเคยเอาเงินไปฝากแบงค์ทีละ 50,000 ทีละแสน หรือหลายๆท่านเคยไปฝากเงินที่ตู้ ATM เราต้องคลี่อย่างดีเลยไหมฮะเราต้องรีดอย่างดีเลยนะฮะอันนี้ข่าวด่วนเลยนะครับเราต้องรีดอย่างดีฮะฝากไปเนี่ย ใบละ1,000 100 ใบเนี่ยฮะ มันเด้งกลับมาเลยอย่างน้อย10 กว่าใบ เรามารีดใหม่ฝากแล้วฝากอีกยังไงมันก็เด้งกลับประมาณ5 ใบถึง7 ใบแน่นอนแต่เราก็ใช้ได้ผมก็ไม่เคยสังเกต แต่วันนี้ผมหนุ่ยวรพลการันตีเลยนะฮะด้วยตัวผมเองด้วยความห่วงใจด้วยความห่วงใยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบงค์ปลอมจากแบงค์กรุงเทพนะฮะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทำหรือไม่ใช่ใครทำ แต่เป็นขบวนการที่แยบยลที่สุดแล้วเกิดแล้วที่บ้านเราปักธงชัย กับตัวผมเองเพราะฉะนั้นฝากบอกพี่น้องไปนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์อันนี้ไปให้มากที่สุดนะครับขบวนการนี้ผมถือว่าเป็นขบวนการที่ สุดยอดเลยฮะแล้วเครื่องตรวจเป็นเครื่องตรวจเก่าๆ ขบวนการพวกนี้ผมมั่นใจว่าเป็นการค้าแบงค์เน้นนะครับผมว่าไม่เป็นแบงค์เดียวที่ผมถืออยู่ ที่เหลืออยู่ เพราะ 4,000 เนี่ยผมใช้ไปหมดเหลืออยู่ใบเดียววันนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเตือนภัยพี่น้องเรานะครับว่าให้ตรวจสอบดู นะครับแล้วบอกต่อกันไปนะฮะ ให้ดูนะครับ ถือท่านรู้แล้วว่าท่านผิดท่านต้องแจ้งความนะครับ ถ้าท่านใช้ต่อไปถือว่าท่านผิดนะครับท่านผิดเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่มากดเงินที่แบงก์กรุงเทพ ในวันที่ 9 หลังจากผมหรือก่อนจากผม ในวันที่ 9 เพราะผมไปดูกล้องมาแล้ว เห็นรูปชัดเจน ท่านตรวจดูเงินของท่าน ท่านตรวจดูเงินของท่านและมาแจ้งความที่โรงพักปักธงชัยนะฮะผมไปแจ้งความมาแล้วเพื่อเป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นฝากครับฝากพี่น้องเราที่อยู่ในกำลังชมผมอยู่นี้นะฮะประมาณ 20-30 คนนี่นะฮะ1ไลค์1แชร์ของท่านช่วยกระจายออกไปนะครับ จากผมหนุ่ยวรพลนะครับอันนี้ข่าวด่วนจริงๆนำมาบอกนะครับ วันนี้คงคุยกันอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะ มีคนเข้ามาดูเยอะเลยนะครับก็ฝากไปนะครับ เชิญเข้ากล้องหน่อยนะครับเอาครับ ครับ พยายามเชิญนะครับ เนี่ยนะฮะอย่ามีเรื่องคุยกันต่ออีกนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยอย่าลืมนะครับแชร์กันต่อไปนะฮะ ขอบคุณที่กำลังรับชมนะฮะโสรสนะครับขอบคุณมาลีนะฮะ โบกมือทักกันนะครับ ไลค์ต่อๆกันนะฮะไลค์ต่อๆกันไปนะครับ นี่คือ เน้นเลยฮะ ใบละพันปลอมนะฮะที่แบงก์กรุงเทพสาขาปักธงชัย ตู้ซ้ายมือเลยนะฮะเพราะแบงก์กรุงเทพนี่จะมี2ตู้นะครับท่านเดินเข้าไปปั๊บหันหน้าเข้าตู้ ATM ตู้ที่2ซ้ายมือ วันที่9 8:54 นาทีนะครับชัดเจนชัวร์ชัดผมรับผิดชอบในคำพูดของผมนะครับผมไม่ได้บอกว่าธนาคารทำเงินปลอมนะฮะแต่ผมประสบมาแล้วผมไปแจ้งที่ธนาคารแล้วไปแจ้งที่โรงพักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ใครที่กดเงินตั้งแต่วันที่9กันยานี้ ให้ดูเงินของท่านถ้ายังไม่ได้ใช้ และบอกพี่น้องเราต่อไปมันมาถึงบ้านเราแล้ว ซึ่งหลอกผมได้ผมก็อยู่ในการจับเงินแบงค์แล้วก็ส่องดูมีพระบรมฉายาลักษณ์ก็ใช้ได้ทุกอย่างชัดเจนนะครับท่านลองดูนะฮะทุกอย่างชัดเจนหมด นะฮะไม่ทราบเลยนะครับมีลายน้ำมีทุกอย่างหมดเลยนะฮะลายเซ็นของเงิน ลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เหมือนรัฐมนตรีกระทรวงมหาด กระทรวงการคลังก็ใช่ ทุกแถบใช่หมดยกเว้นแถบนี้นะครับ ท่านเอามือสัมผัสดูนะฮะเน้นเอามือสัมผัสดู มันเป็นการแปะติด ซึ่งของจริง ไม่ได้แปะนะฮะเป็นการสกรีนมาจาก โรงกษาปณ์นะฮะหรือโรงพิมพ์แบงค์ไทยเรานะฮะโรงกษาปณ์ อันนี้เลยนะครับ ฝากเลยนะฮะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไปนะครับ ห่วงใยกัน30 กว่าท่านแล้วที่ชมก็ถ้าไปอีกคนละ10 20ก็ ถือว่าเราเตือนภัยกันนะครับถือว่าเตือนภัยกันผมเน้นนะฮะผมไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่แบงค์หรือ ธนาคารกรุงเทพผลิตเงินปลอมนะฮะแต่ผมไปเจอมาผมไปแจ้งแล้วเพราะนั้นมาแจ้งท่านต่อไป นะครับวันนี้คงไม่คุยเรื่องการบ้านการเมืองกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาบอกเรามาคุยก็มีข่าวเยอะแยะฮะอย่างเช่น ตอนนี้กำลังฮือฮาเรื่องอะไรครับเรื่องตำรวจนี่ถือว่า ฮือฮามากที่สุด เช่นเมื่อ2 วันที่แล้วใช่ไหมฮะรถตาโล่ มาบอกว่าเห็นผู้ประท้วงอยู่เวลา 3 ทุ่มกว่า นะครับ เห็นผู้ประท้วงอยู่ ทุบรถ แล้วก็จึงกลัวไม่มีอาวุธปืนขับรถหนี ชนไปเลยครับ200 กว่าเมตรประมาณ20 กว่าเมตร นะครับแล้วก็ไปเลยเนื่องจากกลัว ตอบไม่ได้ครับ ท่านตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตอบไม่ได้แต่ส่วนตัวผมนะฮะยังไงก็ทำเกินกว่าเหตุ นะครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณทำงั้นไม่ได้ คุณจะว่าคุณกลัวแล้ว แถลงข่าวฝ่ายเดียวและอย่างเด็กหนีขึ้นไปในแฟลตดินแดงเห็นไหมครับตามข่าวทั่วไป ใช้เท้าถีบตกลงมาอาการสาหัส เกินไปไหมครับวงการตำรวจไทยเรา เขาจะทำตามคำสั่งหรือปฏิบัติเกินคำสั่งเราไม่ทราบแต่เราต้องตามกันต่อไปว่า นี่หรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี่หรือที่กินเงินเดือนภาษีของเรา นะครับ แล้วทำกันขนาดนี้เหรอ ถูกไหมสาเหตุมันไม่ใช่สาเหตุมาจากเด็ก สาเหตุเด็กก็คือเขามองอนาคตของเขาว่าเขาไม่มีอนาคตแล้วณปัจจุบันนี้นะฮะ เขามาทวงคืนวันนี้ผมอายุ55ปี เด็กรุ่นนี้18 19 20ถ้าอีก30ปีมาผมก็แก่เฒ่าไปแล้ว งั้นผู้บริหาร ที่อยู่ทุกวันนี้บริหารรัฐบาลที่อยู่ทุกวันนี้นะครับมากมายนะฮะที่ไม่มีความชัดเจนมากมายนะครับที่หลอกเราแม้แต่วัคซีนค้าความเป็นค้าความตายคนป่วยเป็นหมื่นคนติดเป็นล้านนะครับยังเป็นอยู่อีกยังติดอยู่อีก นะครับจึงบอกว่ายุบเถอะครับ ลาออกเถอะครับเปลี่ยนคนที่เขามีฝีมือดีกว่านี้ไหมครับ นะครับนี่ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้อาจจะ รบกวนท่านเยอะไปแล้ววันนี้ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์ต่อไปนะครับแจ้งข่าวพวกเรานะครับสำหรับหนุ่ยวรพลนะครับวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหัวใจน้อยๆที่กดให้หนุ่ย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ